จากเหตุการณ์รถกระบะที่ใช้ในงานฝ่ายเสีย เมื่อวันอังคารที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ระหว่างการลงพื้นที่ภารกิจแจกถุงยังชีพ ในเขตพื้นที่บ้านยะออ ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส นับจากวันนั้นที่เราส่งรถให้ช่างในพื้นที่ เพื่อทำการซ่อมแซม มาจนถึงวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ทางทีมงานฝ่ายก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปรับรถ หลังจากที่ทางช่างได้แจ้งข่าวมาว่า รถได้ซ่อมเสร็จแล้ว เราเริ่มออกเดินทางจากตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เวลา 8 โมงเช้า ตามเวลาในพื้นที่ โดยใช้เส้นทางผ่านอำเภอรือเสาะ อำเภอระแงะ จนมาถึงจุดหมายปลายทางของเรา นั่นก็คือ ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง เหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
Dulu ya. Buku gah dia dah.
Oh, lembut ah. Kalau tak
Oh, gerak dia.
Kelah ya tu. Kelah lah ni mari buka. Kau tak lupa tu.
Ni, ni. Tu mahal. Molek mesti. Gah mesti.
Dah kan tak apa. Eh? Ah, B. Ah, B. Terlalu. Ah, terlalu. Terlalu.
Oh, ya tu rapak lah ni. Ya rapak lah. Oh, นุ่มหมดเลย นุ่มอ่ะ Dulu ya duk rapak kah itu ah. Paling dah ni.
Tak Tak nak bunyi lah.
ยังมีปัญหาdah paling นุ่มเลยเหรอ
อ๋อ ni bekah ni. Dia
Baik lalu tu.
Ya.
Ni.
Sisi patah.
Oh, ni patah.
Patah tu pakai.
Patah ni.
Patah ni dimakan habis.
Okey ni. Oh.
Patah. Dia patah pering tu, cabut pering tu yang pakai bagus tu.
Ni, pering sini.
Ha, cabut pering pakai dia. Isi ni. Tu dulu tu. Mana dulu tu tak?
Ni.
Ha, tu dulu tu.
Ha, dia buat.
Balik berkelah. Ha, tu. Tu tak boleh berkelah. Berkelah.
Topang.
Ya dua dah tu. Atas bawah dah dah. Oh.
Ha, berkelah ya.
Ya.
Tak ada dah.
Tak ada orang.
Hijau begitu pun. Tak ada, tak ada kek dah.
<laughs> Ya, ni. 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 Okey. Ni nama? Oh, okey. Besok yang lah. Jadi nak tambah lagi 3,200. 232. Dia ambil dua ulah. Mula dia ambil apa lah tu, dia minta dua-dua mai. Mai, mai. Oh, ni dah.
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมบริจาคค่าซ่อมรถในครั้งนี้ด้วยนะครับ และขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีแก่ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ยะซากุมุลลอฮุคอยร